สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้แม่ดาก็ไปหาหน่อไม้มาตอนเช้านี่เองนะคะนี่ อันนี้หมดนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ หน่อไม้ไร่นะคะ แล้วที่เอาที่ช่อมนั้นเอาไปส่งพ่อบ่าวหอมแล้วค่ะ ก็จะเหลือหวายนะคะ ก็จะเอาหวายไปส่งเนาะ เพราะว่าสั่งหวายสั่งหน่อไม้กับแม่ดา คือสดๆเลยนะคะ หวายเนาะ เดินทางไปส่ง หวายนี้ก็จะสองร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะบ้านอยู่ตรงนี้เองนะคะ นี่จะเป็นหน่อไม้ต้มเนาะ หน่อไม้ต้มนี้ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้หน่อไม้ขาวๆนี้แกงนี้ก็จะแปดสิบบาทนะคะ ถุงละสี่ ความจริงปกติก็ถุงละห้าสิบแหละค่ะ แต่ว่าเขาสั่งเยอะก็ลดให้ค่ะ ถุงละสี่สิบบาทนะคะ เป็นแปดสิบ ทั้งหมดสามร้อยสามสิบบาทค่ะ หน่อไม้หน่อขาวๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปแกงนะคะ ต้มก็อร่อยนะคะ มันจะหวานเนาะ แต่เราไม่ต้องล้างค่ะ เพราะว่าล้างเลยส่งเดี๋ยวมันจะกินอับ
เราเราอยากได้ซีนเห็นเลยเนาะป่ายาซีแล้วซีนได้บ่วะ สิไปส่งอยู่บ่
สิไปส่งอยู่
น้องก็ส่ง
ไปส่งให้เอื้อยไว้
เออส่งก็ส่งแล้วจะไปมื้อใดก็ก็จะไปน้ำเจ้าเนาะ
แน่
ไปส่งใบแล้วก็อย่ามันเน่าว่ะ
เราสิไปบายนี่แหละ มันจังสด
อะไรมันสิเนาะ
ต้องแล่นไปส่งตะกวนไปแล้วมันจังหลับ
อืม
นี่มันจังสด เตาง่อยเขาก็รับอยู่แต่ว่าเฮาต้องอันเอากล้องไปซื้อกล้องไปตั้งหะกล้องใหญ่ๆ
กล้องมีอยู่
บ่เออกล้องใหญ่ๆนะเพราะว่ากล้องเขามันน้อยมันเสื้อมีชุดอันเสื้อหวายนะ
เจ้าสิไปตอนใดเนาะบัดนี้
อ้าวบ่ได้ปอกเลยบ่ปอกแล้วบ่
ฮะ
หวายน่ะ
ฮะ
ไว้ข่อยใส่กล่องแล้วเหลือแต่หน่อไม้อะให้ลูกแล้ว
นี่
ยังสิไปว่าสิใส่ออกจากตู้เย็น
เอานึกว่าปอกให้
บ่แล้วบ่ได้ปอกได้
อันใดปอก
เราอยู่ได้ปอก
ปอกตอนนี้เลยบ่
ปอกเลย
ปอกอันร้อนเลยบ่
เออเนี่ยปอกคือเขาปอกใส่ถุง
โอ้ปอกอัน
เอาเพิ่มอีกก็ได้ ค่าปอก
โอ้ยบ่ยากหรอกปอกให้ก็ได้อยู่
เป็น สามร้อยห้าสิบเอา ทอนง่ายๆปอกให้นะปอกรถปอกนี่ก็ได้
ค่ะ สามร้อยห้าสิบทอน
ครับ
ร้อยห้าสิบบ่
อ่า
โอ้ยมีได้เงินอันนั้นมีได้เงินเหรียญสิได้อยู่นะสิบบาทเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่เป็นหยัง
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่
เรียนเดี๋ยวเรียนหานี่
นั่นแหละแม่น
ค่าส่งแล้วร้อยสี่สิบคนเด้
นี่ค่ะ แมน
อืม
ค่าส่งร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวปอกเฮอค่ะ
พันห้าร้อยแล้ว
เดี๋ยวนี้เสื้อกล้องเรียบร้อยเนาะ
ใส่แล้วปอกจนว่ามันตำมืออยู่นี่
เอ้ยมันต่ำมือเพิ่งไงเนี่ยวายนะ
อืม จนเพิ่นตัดมาเหย้าก็แล้วนี่
เพราะว่าเราอยากได้ปอกเขาก็เลยบอกว่าปอกเด้
จ้ะปอกได้ปอกได้
ปอกออกจักหน่อย ไปปอกหลังบ้าน
ค่ะทีนี้ก็จะมาปอกหวายต่อนะคะ เอาอ้อเอาเอาอ้ออ่อนอยู่บ่ ปอกอ่อนอยู่บ่
ใช่
นี่นะคะ อวบมากเลย
อยู่ตะโกนนี้
โอ้โห หวายหน่อใหญ่มากเลย
เออ เราว่าเราอยากไปเราว่าอะไรวะ
เจ้าห้อยเขารับอยู่คัน
เออเออ เจ้าท่านจังไปข้ามมืดจังไปก็ได้ดอก ว้ายก็บ่ายสองบ่ายสามไปบ่
คันเฮาปอกไปนะเขารับอยู่เพราะว่า คันเฮาเอาไปแบบนี้มันมันกล่องน้อยกล่อง
ถ้าเฮาเฮามัดดีๆหันได้อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมัดเรียบร้อยแล้ว
เป็น หวายค่ะ หน่อใหญ่มากเลย
สวัสดีค่ะแล้วก็มาดูป้า นี่
นี่
นี่ถ้าถ้าปอกอย่างนี้มันก็โอเคนะ
โอเคค่ะ
เออ มันก็โอเคอยู่ จะให้ปอกแบบ ไอ้คือให้ฉันปอกเมื่อกี้นี่นั่น โอ้ปอกให้เหลือแก่นนั่นนะ มันก็ เนาะ
ต้องเอาถุงเอาถุงใส่ ที่มันใหญ่ๆนะมาใส่เนาะ
บออันนี้ค่ะมันถุงนี่น้องถุงหน่อยนี่ก็ได้อยู่ถ้าอันนี้อันมันก็บ่หนัก
มันถุงน้อย
แต่ว่าอัน ที่ฉันปอกเมื่อกี้เนี่ยปอกเอาทั้งเปลือกอันนี้อันนั้นพร้อมมันหนักค่ะเด็ก
สองมันพี่มันไม่เห็นตรงของคอยนะ
เห็น
นี่ลายหน่อใหญ่ๆอ้วนๆโอ้ย แกงสดๆเนาะ
สวัสดีค่ะเรามาดูป้าดาปอกหวายนะคะ
ปอกง่ายค่ะ
โอ้โหปอกง่ายว่าสั่น
ใครก็ ปอกง่าย ขอให้มีดคม คุณแน่คุณนอหนึ่งมั้งหลายๆบ่ มันจะอวบๆมันก็ปอกง่ายได้พี่แห่งนี้นะ มันไม่ยากเลยนะแกะนิดเดียว
สารปอกแทบเป็นแทบตาย
โอ้ย
ตายแล้ว
พี่ฮันนี่ไม่ไม่ใช่คนขายหวายเนาะ
เออ ไม่รู้ น่าจะให้ปอกให้กระจก เราก็เก่งใจ
สั่งได้ปอกให้ฟรี
อืม นี่ค่ะ ดูป้าดาปอกหวายนะทีนี้ เราปอกแล้วมันตำมือเราเจ็บมากเลย
หน่อใหญ่ไหม
ไม่รับออเดอร์แล้ว
อ้วนเลย
<laughs> เออดูไหนล่ะ โอ้นะ
นึ่งจิ้มน้ำพริกอร่อยเลยเด้อ
โทษนะ แต่ของฉันน่ะเขาให้ปอกไปครึ่งหนึ่งปอกปอกไปนั่นน่ะ
อ๋อ ปอกครึ่งหนึ่งก็ได้
นั่นปอกแบบไหนปอกครึ่งหนึ่ง
มัน เหมือนที่เขาขายตลาด
ปอกเป็นลำลำ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ นี่ค่ะ มาดูป้าดา ปอกหวายนะคะนะคะ
ปอกหวายค่ะ
วิธีปอกหวาย สอนวิธีปอกหวายหน่อยสิว่าปอกยังไง
อุ้ยหัก ปอกหวายปอกง่ายๆค่ะ
โอ้สอนปอกง่ายๆว่าสั่น อันนี้
แต่ถ้าคน ถ้าคนไม่ไม่เคยจับมันก็จะตำมือนะคะ
เออฮันนี่เลยใส่ถุงมือนะ
นี่ นี่เราก็เสาะนี่
เนี่ยนะ นี่นะคะนี่ค่ะวิธีปอกหวายนะคะ
นี่ นี่มันจะไม่ยากเลยนะคะนี่
เอฟซี มาดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนี่
นะ นั่น นะ
หัวใหญ่นะ
นะ
ใหญ่ๆอวบๆเลย
โอ้ อืม นะ
เราก็ตัดอ่ะเห็นไหม อย่างนี้สวยไหมล่ะ
โอ้ แต่นี่เขาไม่ให้ปอกอย่างนี้แต่ปอกปอกอย่างนี้มันก็ง่าย
อืมง่าย แล้วก็เบาเวลาเราส่งก็ไม่ไม่แพง
เออ
แต่ถ้าเราเอากาบไว้เยอะมันหนัก
ฉันทำใหม่ไหมเนี่ย ฉันว่ามัน
แล้วแต่พี่ฮันนี่ แต่ถ้าถึงเร็วมันก็ มันก็ยังดีอยู่นะมันก็ยังไม่เน่าหรอก
อืม
แต่ที่ตลาดที่เขาขายนะที่มันสดๆเขาแช่น้ำยา
นี่นะคะ
มันก็จะดูสดตลอด
นี่ค่ะ
ที่ฮันนี่แปดนาทีนะพี่ลงไปนะ แปดนาทีพี่ลงไปนะ
เก้านาทีปิดไหม
จ้ะ
เดี๋ยวให้ถึงสิบก่อน โทรศัพท์เขา เดี๋ยวให้เลยก่อน